สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม MU9 MU9 บรรยากาศช่วงเย็นนะ ช่วงเย็น ตอนนี้ก็กำลังจะ 6 โมงนะครับ 5 โมง 40 นะครับ 5 โมง 40 บรรยากาศสดๆ เรียวๆ นะฮะ ที่วังปู่นะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ สวยมากนะครับเนี่ย ผ่านสวนยางนะครับ เราพาไปดูผ่านองค์ปู่นะ ผ่านองค์ปู่จำลอง ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ผ่านองค์ปู่จำลองสวยๆ นะฮะ โอ้ สวยมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวถ่ายฝาก FC นะฮะ นี่ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านะครับ อยู่ที่สวนยางนะครับ สวนยาง อีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานคงจะมืดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ 5 โมง 40 ละ 5 โมง 40 นะครับ สวยงามนะครับ มองผ่านองค์บริวารนะครับ ขององค์ปู่ปาริจิตนะ แชร์กันไปนะครับ แชร์กันไปนะครับ ภาพสวยๆ แบบนี้ แชร์กันไป อัปเดตสดๆ เรียวๆ นะ สวยมากๆ นะครับ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่วังปู่ปาริจิตนาช่างใหญ่ นี่นะครับ นี่ต้นไม้ เดี๋ยวเตรียมออกดอกนะครับ นี่ดอกกำลังออกขาวๆ เนี่ย เดี๋ยวพาเดินไปดูด้านหน้านะครับ ยังไม่ได้ไปดูด้านหน้าเลยนะครับ ตั้งแต่มานะครับ พา FC ไปดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของวังปู่ปาริจิตนะครับ ตรงป้ายนะ ตรงป้ายนะครับ จะสวยงามแค่ไหนนะ แอดมิน แอดมิน กลับกล้อง กลับกล้องอยู่ กลับกล้องอยู่ แอดมินกำลังทิ้งบอมนะฮะ นี่บรรยากาศสวยๆนะครับเนี่ย นี่ตรงป้ายนะ เราเดินมาตรงป้ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่ป้ายสวยๆ แต่มันจะกลับนะ เพราะเป็นกล้องหน้านะ มันจะกลับ อักษรมันจะกลับนะครับ โอ้โห โอ้ มาแล้วนะครับ มาแล้ว นี่นุ อนุนิ กับป้าแต๋นนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะ ด้านหน้านะ FC ป้าแต๋นมาถึงนะครับ ก็ไปซื้อของนะครับ ไปซื้อของ มาทำโรงทานพรุ่งนี้นะครับ ทำน้ำยานะครับ น้ำยา ส่วนขนมจีนก็สั่งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่งนะ นี่นะบรรยากาศสวยๆนะครับ นี่ตรงป้าย โอ้ ตรงนี้อย่างแจ่มเลยนะครับเนี่ย ดอกสีม่วง นี่แฟนเห็นป้ายองค์ปู่นะครับ สวยมากนะครับ แชร์กันไปนะครับ แชร์กันไป เอ็มก็เก็บบรรยากาศมาฝาก FC นะครับ โอ้ หอมด้วยนะครับ สวยงามนะครับนี่ สบายตานะครับผม สบายตา ดูแล้ว นี่กับต้นเหลืองปรีดีาธรนะครับ สวยงามมาก ดอกสีเหลืองๆนะฮะ อัปเดตล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดที่วังปู่ปาริจิตนะฮะ วังปู่ปาริจิต นาคราช นี่ตามป้ายเลย แจ๋ว เซลฟี่กับต้นไม้นะฮะ แจ๋ว อัปเดตล่าสุดนะครับ เมื่อกี้ก็ป้าแต๋นมาแล้วนะครับ ป้าแต๋นมาแล้ว ก็เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ เย็นนี้ เย็นนี้นะครับ ทีมแม่ครัวนะฮะ โอเค โอเค ถือมาพี่เลย เนาะ เนาะ นี่ครับบรรยากาศล่าสุด นี่สวยงามมากนะมุมนี้ สดๆ เรียวๆ ที่วังปู่ปาริจิต ตรงนี้ได้อะไรมาฝากเนาะ นู่นนี่ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ อากาศดีนะวันนี้ จักบาทอ่ะ จักบาท
อะไรก่อน
จักบาท เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้